สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะวันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมWarframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build Miter Incarnon นะฮะในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับผม สำหรับ Miter ปกตินะผมก็จะมีการยิง 2 รูปแบบนะผมก็คือยิงแบบปกตินะผมหรือไม่ก็เป็นคลิกซ้ายค้างเพื่อชาร์จยิงนะฮะ แล้วก็สามารถเก็บ Incarnon โดยการยิงหัวนะครับผม แล้วก็กดเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยนเป็น Incarnon นะฮะ หลังจากเปลี่ยนเป็น Incarnon แล้วจะกลายเป็น ยิงกระจายนะผม เขาเรียกว่าอะไรยิงชิ่งเดี๋ยวมันก็จะชิ่งไปชิ่งมาอย่างนี้นะผม แล้วก็ Incarnon ก็จะมีธาตุ Heat ติดมาด้วยนะผม สำหรับ perk ของ Miter Incarnon ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะได้ Heat ติดมาด้วยนะผม แล้วก็ Damage Explosive นะฮะ อันแรกนี้เลือกไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันต่อมาเป็นIncrease Damage Multi Shot นะผม ก็คือได้ Multi Shot แต่ว่ามันดึงกระสุนนะผม แล้วก็ได้ damage เพิ่มอีก 20%นะ อันที่ 3 เป็น Projectile Speed นะผม อันสุดท้ายเป็น Crit Chance นะฮะ สำหรับ build ของ Miter Incarnon ก็เป็นประมาณนี้นะผม Multi Shot Status Chance Damage Sprint Speed นะผม ไอใบ damage เนี่ยผมชอบใส่เป็นSprint Speed นะผมเพื่อเพิ่มmovement ให้กับตัวละคร Warframe เนาะหรือจะใส่เป็น Selection ปกติก็ได้ผม หรือว่าจะใส่เป็น mod เผ่าก็ได้นะฮะ ก็ mod เผ่าต่างๆนะผมเลือกตามเผ่าที่ต้องการได้เลยนะฮะ Hunter Munition นะผม Toxin Status Chance Cold Status Chance อันนี้ก็จะบวกกันได้เป็น Viral นะผม แล้วก็พอขึ้นเป็น Incarnon เราก็จะได้ Heat มาด้วยนะผมก็จะเป็น Viral Heat นะฮะ พร้อมกับ Slash เนาะ อันต่อมาเป็น Vital Sense นะผม Crit Damage Critical Delay บวก Crit Chance นะผม แล้วก็ลบ Fire Rate เนาะ อันนี้บวก Projectile Speed นะผม Arcane เลือกใส่เป็น Merciless นะผม ก็คือหลังจาก kill เราได้damage stack นะผม แล้วก็บวก Reload Speed นะฮะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ Miter Incarnon นะผมกับมอนประเภทต่างๆนะฮะ
I've delivered another life support capsule. Our operative is making progress. This will help our cause. Extraction is available if you need it. Critical life support levels. Extraction is your best option. Life support activated. Another life support capsule is now available. Life support has been replenished.
Tenno, prepare for life support. I've delivered another life support capsule. Life support activated. Get ready for a capsule. Additional life support has arrived.
ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้ง2ช่องทางนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะผมหรือเป็นการช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น YouTube ช่องNilNeko นะผมก็คือที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีทาง Twitch เนาะ Twitch ก็เป็นอันนี้นะผม search NilNeko ก็น่าจะเจอเช่นกันนะผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเหล่าสตรีมเมอร์ Warframe ทั้งหลายนะผมในเครือกันด้วยนะก็จะมีคุณ Not F Gaming นะผมพิมพ์ Not F Gaming ก็จะเจอเลยนะฮะคนนี้เป็นสายเนื้อเรื่องเนาะสามารถไปติดตามกันได้นะผมแล้วก็จะมีนี่เลยพี่อ้ำนะผมพี่อ้ำ Midnight Angel นะผมก็แกก็จะไลฟ์ช่วงประมาณดึกๆนะฮะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ Twitch เลยนะคุณ Not F ก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้แล้วผมก็เป็นท่านหัวหน้าเผ่านะฮะลุงแมวเนาะลุงแมวนี่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะผมก็ไลฟ์ช่วงอะไรนะช่วงที่มีคอนเทนต์ใหม่มานะฮะก็ทั้ง YouTube ทั้ง Twitch เช่นกันนะผมสามารถไปติดตามแกได้เช่นกันนะแล้วก็มีนี่คนนี้เลย content creator อีกคนนึงลุงแมวก็เป็น content creator ด้วยคนนี้ก็เป็นด้วยนะผมก็เป็น BlueberryCat เนาะก็เป็นสายแฟชั่นนะฮะสามารถตามกันได้เช่นกัน แล้วก็มีคนนี้เลยคุณ Belmodz นะฮะก็คนนี้ทำบิวค่อนข้างดีเนาะสามารถมาติดตามกันได้เช่นกันนะผมแล้วก็คนสุดท้ายผมก็เบบี้จังเนาะหลายคนอาจจะรู้จักเบบี้จังกันอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับมาทำคลิป ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่ม Warframe นะผมก็ตอนนี้เป็นWarframe ไทย Relay นะผมก็เป็นกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินเองเนาะแล้วก็จะมีลุงแมวกับคุณ Not F Gaming นะผมเป็นแอดมินด้วยนะฮะก็สามารถเข้ามา สอบถามนู่นนี่นั่นได้นะผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกลิงก์เลยนะผมด้านล่างใต้ description ไว้ให้นะผม ช่อง Warframe ต่างๆแล้วก็กลุ่ม Warframe เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ